ขังขอบหมายว่าไม่ค่อยห่วงตัวเอง มาวัดก็แต่งตัวนุ่งกระโปรงสั้นจุดจูใส่เสื้อคอลึกกว้านอกเข้าไป นู่น แล้วก็พระก็นั่งอยู่นี่ ก็ไม่ได้อีนางขังขอบไม่ได้สนใจพระจะมองก็มองพระก็ต้องทำมองไม่เห็น ทีนี้คนเราเนี่ย คอควายนอนหนูเขาเรียกว่าคน คนนี่มันก็จะคนไม่ทั่วคนนี่ต้องให้ทั่วถ้าไม่ทั่วเป็นคนไม่ได้ และเป็นคนนี่จะบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ ไม่รู้อย่าเกิดมาเป็นคน คนนี่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะสัตว์ที่ประเสริฐแล้ว แต่นี้ว่าจิตใจของสัตว์บางตัวเนี่ยดีกว่ามนุษย์อีกนะ ยังรู้ว่าผิดชอบอะไรเสือนี่บางทีไม่กินเลยเสือทำไมไม่กินแม่โครู้ไหม เพราะแม่โคบอกว่าเราก็มีลูกรักเหลือกลับไปลูกก่อนไปสั่งลูกให้รอ นะสั่งเสียลูกก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาให้แม่โคกิน เสือนึกได้โอ้โหแม่โคนี่กลับมาให้เรากินจริงๆก็เลยบอกว่าแม่โค กลับไปเถอะเราไม่กินหรอกเจ้าหรอกเพราะเราก็มีลูกเหมือนกัน เสือบอกว่าไม่กินให้กลับไปอยู่กับลูก เนี่ยแล้วมนุษย์เราเนี่ยสาวๆสนุกล่าเริงกันซะจนท้องต้องไปทำแท้ง เป็นยังไงบ้างนั่นเราเวรกรรมบาปยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ทำบุญไป10 ชาติจะไม่ลบล้างค่ามนุษย์คนเดียว ตอนนี้ว่าเราพูดไปก็บางทีคนเขาก็เชื่อไม่เชื่อบ้างเพราะไอ้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันเข้ามาครอบงำคนในเมืองไทยนี่จะมากแล้ว เดี๋ยวนี้เด็กๆก็เห็นผู้ใหญ่ยังไม่อยากจะยกมือไหว้ทำมองไม่เห็น แต่หารู้ไหมคนเฒ่าคนแก่พวกนั้นเนี่ยต่อไปมึงก็ต้องแก่เหมือนเขาเหมือนกัน พวกคุณก็ต้องแก่เหมือนเขาเหมือนกันมันไม่รอดหรอกจะมีอายุยาวเท่าเขาหรือเปล่าเขา70-80พวกคุณนี่มัน19-20หมาถ้ามันเดินแก่เหมือนกัน แล้วต่อไปก็ต้องเป็นคนแก่มันเป็นวัฏจักรเราเนี่ยเกิดมาเพื่อจากกันนะ ไม่ได้เกิดมาว่าเป็นผัวเมียกันแล้วต้องอยู่กันตลอดโอ้ยฉันรักเธอเธอรักฉันอยู่กันตลอดเท่าทั่วชีวิตไม่ใช่ วันหนึ่งต้องจากกันแน่ทั้งๆที่ไม่อยากจากนี่เขาเรียกว่าวัฏสังขารเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายจาก นี่เพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่ตอนนี้มันดีที่สุดแล้วต้องขอบคุณพ่อแม่ ที่ให้เรามีอาการ32ครบหน้าตาก็พอใช้ได้ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้การที่ จะเป็นมนุษย์ได้สมบูรณ์แบบเนี่ยมันต้องจิตใจด้วย อาการ
5 4 3 2
นมัสการหลวงพ่อครับ
นมัสการหลวงพ่อค่ะ
เจริญพรโยมมีอะไรนะ
ผมว่าจะให้หลวงพ่อดูฤกษ์ดูยามลูกชายจะบวชครับผม
อายุครบบวชแล้ว
ครับ
แล้วก็ลูกเกิดวันอะไร
เกิดวันที่8 มิถุนาค่ะ
วันจันทร์อังคารพุธวันอะไร
วันพุธค่ะ
พุธ
จ้ะ
ครบ21 20 ปี ก็เอาวันที่ 9
Yeah, best you can. How many of you?
ไอ้การบวชเรียนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดี
13. Brilliant.
ได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่มีลูกชายกี่คน
คนเดียวครับ
เขาเรียกว่า ลูก โท
And Monday, you have been here.
แล้วก็
Come,
เป็นอภิชาตบุตร
come.
ได้บวชทดแทนคุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย การบวชเนี่ยมันจะมีหลายอย่าง
โอเคครับ ครับครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
5 4 3 2
ไอ้การบวชเรียนเนี่ยนะ มันมี อยู่หลายอย่างด้วยกัน
Yeah, best you can.
เขาเรียกว่าบางคน เนี่ย
How many of you?
บวชผานเข้าสุข บวชสนุกตามเพื่อน
Good. Are you back?
และอาตมาขอไว้อย่างเดียว ว่าเวลาทำงานบวชเนี่ยนะ เราจะทำบุญ ขออย่าได้ฆ่า สัตว์ตัดชีวิต
Use the line.
อาตมาไปบางงานเนี่ยนิมนต์อาตมาไปเจอบางงานเนี่ยนะ เอาลูกวัวมาปิ้งหมุนไปหมุนมาแล้วเอามาเนื้อมาเลี้ยงแขกเนี่ยอย่าทำได้ไหม แน่ใจนะ
We are happy too.
แล้ว บุญกุศลที่บวชลูกนี่มันได้บุญอยู่แล้ว
Okay.
ถ้าเผื่อโยมเอาลูกวัวลูกควายลูกแกะลูกเก้งอะไรก็แล้วแต่มาปิ้งหมุนหมุนหมุน
England, UK.
แล้วไอ้พวกที่หมุนเนี่ยหน้าตาเนี่ยเป็นอย่างนี้หมด
ไม่เกี่ยวหลวงพ่อไม่เกี่ยว
หมุนเกียมแล้วก็เชือดเนื้อเอามาแบ่งกัน
Yeah, best you can.
อร่อยอร่อยมากเลย
How
ไอ้ฆ่าปลาฆ่าไก่ฆ่าเป็ดนี่มันก็หมูนี่มันก็บาปพออยู่แล้วนะ
many of you? 13. Brilliant.
อย่าทำได้ไหม
ได้
มองตาฉันนี่ไม่ใช่หลบได้ไหม สัญญานะ อาตมาไปเห็นบางบ้านเนี่ยโอ้โห จัดงานโต๊ะ 3,300 โต๊ะ 200 โต๊ะ
ครู่นี้ นักดำน้ำชาวอังกฤษ2คนนะครับคุณวิลเลียมแล้วก็คุณจรเป็นคนถ่ายคลิปภาพออกมาซึ่งเป็นคลิปแรกคลิปแห่งความสุขที่เราได้เห็นน้องๆ
แต่หันไปอีกทีเจอลูกวัวตัวใหญ่ หมุนเนี่ย หมุนแล้วก็ไป แล่เนื้อมา บนโต๊ะก็มีเหล้าเบียร์เต็มหมด
ทั้ง13คน
เชิญอาตมาไปจะถ่ายรูปบอกโอ้ยมีขวดเบียร์ขวดเหล้าอยู่นี่มาถ่ายฉันเนี่ยฉันไม่เอาด้วยหรอก
อยู่ในเนินนมสาวซึ่งห่างจากพัทยาบีชออกไป 400 เมตร คำพูดที่น้องๆสื่อสารกับนักดำน้ำชาวอังกฤษนะฮะมีทั้งคำว่า
มันไม่ได้หรอกโยม พระ ก็อยู่ส่วนพระจริงอยู่ ว่าจิตใต้สำนึกของเราก็มีเอาละวันที่ 9 จัดงานได้แต่อย่าลืมสัญญาให้อาตมาไว้นะ
วันอะไร ก็เลยตอบไปว่าวันนี้วันจันทร์นะ น้องๆทั้ง13คนอยู่ในนี้มา10วันแล้วน้องๆแข็ง
เลย จับแล้วออก
Yeah, best you can.
จับแล้วออกเลย
อย่าทำบาปนะ น่าจะเหมือน
เป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีครับหลวงพ่อกวาดวัดสะอาดครับ ดูแลวัด
และไอ้ที่บอกไว้เมื่อกี้จำได้ไหม อย่าย่างอะไร
ย่างวัวครับ
ถ้าย่างแล้วไอ้คนย่างหน้าจะเป็นยังไง
แบบนี้ครับ
จำไว้
ขอนวดหน่อยครับขอนวด
มัน
ลูกน่ารัก
5
4 3
5
4 3 2
ถ้าเผื่อว่า ฆ่าวัวฆ่าควายปิ้งวัวปิ้งควายเนี่ยไอ้คนที่ปิ้งวัวปิ้งควายในงานบวชเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ย ไม่เกี่ยวหลวงพ่อไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวผม
ครับนิ่งครับ เงาครับ
5
4 3 2
ไอ้คนที่ปิ้งวัวปิ้งควาย หน้าตามันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวหลวงพ่อไม่เกี่ยวกับผมครับไม่เกี่ยว
เอาละก็ได้เลิกวันที่9ไปจัดงานซะแต่สัญญานะว่าจะไม่ยุ่งกับ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
5
4 3 2
กำหนดวันอะไรไว้ล่ะ
หลวงพ่อว่าอะไรคะ
กำหนดวันอะไรไว้
วันที่9
วันที่9
ไม่ใช่หลวงพ่อบอกวันที่9เธอบอกวันที่8ไม่ใช่เลย
ว่าเกิดวันอะไร เกิดวันอะไรปีอะไรเกี่ยววันพุธใช่ไหมวันพุธวันที่8
วันที่8
มองนี่มองมือผม
5
4 3 2
เกิดวันอะไรลูกชายอ่ะ
เกิดวันที่8ค่ะ
วันอะไร
วันพุธค่ะ วันที่8ค่ะ
แต่สัญญาอย่างนี้ไหมล่ะ
ค่ะจับได้
อย่าฆ่าตัด ชีวิตสัตว์อย่าเอาลูกวัวลูกควายลูกเก้งมาปิ้งในงานอาตมาดูแล้วมันไม่ถูกจักถูกต้อง ได้ไหม
ได้ค่ะ
สัญญานะ
ค่ะ
ไอ้ หัวแกเนี่ยท่าทางมันไม่น่าไว้ใจเลยหมดเนี่ย รับปากได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับแล้วกินเหล้าอยู่หรือเปล่า
กินครับ
ดีไหมกินเหล้าอร่อยไหม
อร่อยครับ
สมองจะเป็นเหมือนทุกวันนี้ไหม รู้ไหมว่าต่อไปอะไรจะเกิดขึ้น
ไม่รู้ครับ
เส้นโลหิตฝอยแตก แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสมองไม่สั่งการอะไรชอบไหมล่ะ
สัญญาให้ถึงก่อน
สัญญาไหม
ชอบครับ
ชอบ ขอให้เป็นไปตามปากคุณแม่มาสัญญานะ
ครับ
มองหน้าเมียหน่อย
ไอ้หัวเราะดิ
บอกมึงเนี่ยชอบกินเหล้าพูดชี้ดิชี้มันเมียชี้
เอ็งกินเหล้าไม่ดี
มึงเนี่ยชอบกินเหล้า
ไม่ได้ไม่ได้
ยิ้ม
We come here.
เอานั้นกราบเลยกราบแล้วถอย
Yeah, tomorrow. We hope tomorrow.
สี่สาม